สวัสดีครับ วันนี้พี่เสามา ทดลองวิธีการเชื่อมบลูทูธนะครับกับรุ่น Android TV Acoustic เรานะครับ นะฮะเบื้องต้นเราไปที่ ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ นะฮะแล้วเลื่อนลงมาที่ รีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ นะฮะเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับ ตอนนี้พี่เสาเปิดบลูทูธรอไว้แล้วนะครับ ก็คือ SP 560 นะครับ กำลังจับคู่ครับ นะฮะเดี๋ยวกำลังจับคู่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงสัญญาณออกที่ลำโพงนะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อนะครับ กำลังเชื่อมต่อครับ โอเคนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยว back กลับไปที่หน้า home นะครับ ทดลองดูเสียงเลยนะครับ ว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ